อันนี้ก็คือของเราจะเตรียมไปใส่บาตรด้วยค่ะ มีซาลาเปานำด้วยค่ะซาลาเปาก็สิบลูกคือกัน ไปทำบุญกันได้ค่ะพี่น้อง สามพี่น้องนั่งรอถ้าตักบาตรเด้อค่ะพี่น้อง
สัพเพสัตตามาลันติจามาริงสุจามาริสเลตาเทวหังมาริ
พระมาพรมน้ำมนต์ให้เป็นสิริมงคลเด้อค่ะพี่น้องรับพรแล้ว ไปกินข้าว กินข้าวอาหารแซ่บทุกอย่างเด้อค่ะแซ่บแซ่บอาหารทุกอย่าง กินอิ่มหนำสำราญอิ่มทั้งบุญ สุขกายสุขใจเอาบุญมาฝากเด้อค่ะพี่น้อง ยายจิตรพาแซ่บ ขอจบคลิปไปแต่เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ